โอเคฮะ ก็ <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะว่ามันคือโปรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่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 ท่านผู้ชมดู วาร์ปโชว์เลยอ่ะ ดูดิ จมดินก็มานะ <laughs> ใครเจอก็อย่าลืมแบนด้วยนะครับ มันไม่ต้องทำอะไรเลย มันแบบ แค่เอาไอ้ตัวล็อกเป้าไปเล็งอ่ะ มันก็ได้แล้วอ่ะ <laughs> มันโคตรจะเทพเลย <laughs> โปรติดตลกท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้โปร ม้วนตีลังกาตบหัวนะ หัวแตก โบ๊ะตีขา ลื่นหัวแตก ทะลุทุกสิ่งอย่าง วะมาหาเลย ไม่ต้องไป เดี๋ยวฉันไปหาเอง นะ คำคมใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องหาโปร เพราะโปรจะไปหาคุณเอง <laughs> ดูดิ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม น่ะ มันแบบ มันแค่เลงเอาอ่ะ <laughs> มันแบบ โอ้โห เกินไปท่านผู้ชม นะ ก็ แบนมันด้วยนะครับ ถ้าเจอ นะ อันนี้ผมเจอเองเลยนะ ไม่ใช่เป็นคลิปของใคร เจอเอง <laughs> มันแบบ โคตรจะเทพเลย นะครับ มันแบบแค่เล็งเอาอะ แค่เล็งเอาเท่านั้นอะ โคตรจะฮาเลยนะ แต่ว่าก็แบนนะ ดูดิ โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลย หัวแตกแล้ว นั่นน่ะ โอ้โห ยิงตูดยังหัวแตก ยิงตูดยังหัวแตก ถ้าใครบอกว่าไม่ใช่โปก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ ถ้าไม่ใช่โปเป็นอะไรอะ IOK ล่างสองเนี่ย <laughs> ก็ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่ว่าไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าผม ไม่สบายนะ ผมก็เลยต้อง พักผ่อน ก็เลยไม่ได้ลงคลิป มาสัปดาห์นี้ คลิปแรกมาก็ฮาเลย <laughs> จะฮาดีไหม หรือจะอะไรดี เปลี่ยนอารมณ์ตามไม่ทันนะ ผมเกลียดมากเลยพวกเล่นโปรนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เกลียดไปยังไงก็ไม่ได้อะไรนะครับ ดูดิ มันลอยแบบว่า ไม่สนอะไรแล้วนะ มันเกินคนนะ ยิ่งกว่ายูเคก็ อันนี้เขาเรียกโปรอะไร โปรลอยฟ้าเงี้ยเหรอ โปรนั่งขี้เหรอ โปรอะไร นี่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  โอ้โหท่านผู้ชมมันมุดดินมาฆ่าผมเลย ดูดิ โอ้โห ม้วนหน้าตีลังกากลับหลัง ชักกระสุนด้วย ฮัลโหลกาย <laughs> เฮ้ย อันนี้ไม่ลากหัวมา ฮัลโหลกาย มันวาร์ปมาหาเลยนะท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องไปหามัน มันมาหาเองนะครับ ทะลุไอวอลไปเลย <laughs> ถ้ามันเดินดีๆนี่จะไม่มีใครสงสัยมาเลย แล้วคนนี้ก็ยิงมัน โอเคนะ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มันก็ยืนนิ่งๆนะครับ แล้วมันก็ยิงผม แล้วมันก็น่าจะทำอะไรสักอย่าง ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน